สวัสดีค่ะ พี่แอมนะคะ ชื่อสุรัตน์สมรักนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์รองเท้างานแฮนด์เมดที่ทุกคน เริ่มจะเห็นกันมากขึ้นนะคะ ชื่อรองเท้า Ammfly ค่ะ ก็ย่อมาจากชื่อเล่นของพี่แอม แต่ว่าไม่ใช่ชื่อที่เป็น Ammfly ที่เป็นแปลว่า Ammfly ที่แปลว่าบินนะคะ จริงๆคือ Ammfly แปลว่าฉันสบายดี ก็เลยเป็นชื่อแบรนด์ของรองเท้า จุดเริ่มต้นของแบรนด์ก็คือ อยากจะทำอะไรก็ได้อะค่ะ ที่ไม่เหมือนใครที่แปลกออกไปจากคนอื่น ไม่ชอบทำอะไรที่แบบว่าซ้ำๆใครอะค่ะ แล้วก็ถ้าสมมุติแบบ เราอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ย เราจะลองทำดูว่ามันทำได้ไหม เป็นไปได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเกิดไอเดียใหม่ๆว่า เอ้ย ลองทำสินค้าแนวนี้ดูดีกว่า เพราะว่ายังไม่เคยมีใครทำเลย เราก็เลยอยากลองทำขึ้นมา แล้วก็อีกอย่างมันเป็นส่วนหนึ่งของความชอบของเราด้วย ของพี่จะเป็นหนึ่งเดียวไม่ซ้ำใครเลยนะคะ ในเรื่องของงานที่ทำขึ้นมาเนี่ย ส่วนใหญ่อะจะเป็นไอเดียที่เราคิดเอง แล้วก็เป็นการลอกเลียนแบบได้ค่อนข้างยากอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นงานที่ทำจากไอเดีย ถึงแม้ว่าอะไหล่หรืออุปกรณ์ต่างๆจะเหมือนกัน แต่ว่างานออกมาแต่ละชิ้นไม่เหมือนกัน มันเป็นที่ความคิดสร้างสรรค์ของเราอะค่ะ เพราะว่า รองเท้าอะ คือบางคนคิดว่าทำได้แต่ว่าพอเอาไปทำจริงทำไม่ได้ ผลตอบรับค่อนข้างดีมากค่ะ แล้วก็รู้สึก งงกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่า คือแอมทำมาประมาณ 4 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ทุกๆปีนี่คือมีเซอร์ไพรส์แบบ ติดไวรัลแบบว่าเข้าถึงคนประมาณ 3 ล้านกว่าคน 2 ล้านกว่าคนแบบตลอด คือมีคนให้ความสนใจกับรองเท้าของเราเยอะมาก แบบแท็กกันไปเรื่อยๆแบบจนฮิตเป็นไวรัลจนแบบโอ้โหทำอะไรไม่ถูกเลยเหมือนกัน แล้วเราก็ได้แบบดีไซน์งานใหม่ๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคนก็ชอบสนใจ ก็โอเคค่ะ เพราะว่า รู้สึกว่า เราก็ทำให้ตัวแทนของเรามีรายได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ได้มีคนเดียว ของพี่จะเป็นดีไซน์ของพี่เองค่ะ ไม่ซ้ำใครเลย แล้วก็ไม่เคยลอกเลียนแบบใครด้วย ไม่เคยไปมองว่า เอ้ย คนนี้ทำยังไง เดี๋ยวเราไปทำตามอย่างเงี้ยค่ะ เราจะไม่ทำอะไรที่เหมือนใครเลย เราคิดอยากทำอะไรเราก็ทำอันนั้นออกมา โดยที่ ลองก่อน สมมติลองทำมาออกมาแค่คู่เดียว แล้วก็ถ่ายรูปลงเพจ ถ้ามีคนสนใจเนี่ย ก็จะทำออกมาเรื่อยๆเลยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะแบบเป็นไอเดียของเราเอง อันนี้คือจุดแข็งคือที่ออกมาเนี่ยมีแต่คนถามว่า เฮ้ย อันนี้คิดได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย อย่างรองเท้าคู่นี้คิดได้ไงอะพี่ทำไมถึงทำแบบนี้ออกมาได้อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้จะเป็นจุดแข็งที่แบบไม่เหมือนใครเลย เพราะดีไซน์ของเราเนี่ยไม่ซ้ำใคร แล้วก็ไม่มีใครซ้ำ ตัวพี่เองพี่ก็ยังไม่ซ้ำตัวเองเลยนะ <laughs> พี่ก็จะแปลกไปใหม่แบบทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ แต่ละอย่างอะค่ะ อะไหล่หรืออุปกรณ์ต่างๆที่จะมาประดิษฐ์แต่ละอย่างอะ งานแต่ละตัวอย่างเช่นงานดอกไม้ มันก็ต้องเป็นความหวาน ความละมุน ความยากคือเราต้องใส่ เหมือนอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรอะ ใส่ความชอบที่เราแบบอยากให้มันเป็นแบบนี้ แล้วก็ ต้องทำให้แบบว่าตรงตามที่ลูกค้าอยากได้ด้วย คือเราเอาความชอบของเราบวกความชอบของลูกค้า แล้วก็เอามา mix มา match รวมกันให้ได้แบบ ให้มาลงตัวที่สุด อันนี้คือความยากแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นทำนี่คือเขาจะคิดว่าแบบมัน เฮ้ยทำไม่ได้นะอะไรเงี้ย เพราะว่ามันต้องใช้ไอเดียจริงๆ แต่ต้องใช้ความชอบของลูกค้ามาผสมด้วย แล้วเราก็ต้องทำให้ได้ตามที่ลูกค้าชอบ ก็มีโปรโมทนะคะ ของพี่แอมก็จะมีโปรโมททางที่แฟนเพจ แล้วก็มีรับจำหน่ายรับสมัครตัวแทน แล้วตัวแทนก็จะนำภาพของพี่แอมอะค่ะ ไปโพสต์เพื่อจำหน่ายขายเหมือนกัน ก็คือเราเหมือนเราสร้างมดงานขึ้นมาให้เป็นทีมงานของเรานะคะ ถ้าเรามีทีมงานเยอะๆ คนก็จะมองเห็นภาพของเราได้กว้างขึ้น ถ้าแบบ ตัวแทนขายได้ก็ส่งออเดอร์มาที่เรากลับมาที่เราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะแบบว่า มีคนช่วยโพสต์โดยที่เราไม่ต้องแบบว่าไปนั่งจ้างใครโพสต์เลย แต่ว่าเขาต้องสมัครมาเป็นตัวแทนของเราก่อน คนก็จะเห็นของเราเยอะขึ้น อันนี้ที่อยากทำเลยนะคะ พี่เอ็มอยากทำคลิปพวกการสอนวิธีการทำรองเท้าอะค่ะ อยากให้มีคนที่แบบว่าอยากมีรายได้ตรงเนี้ย ได้ศึกษากับคลิปที่พี่เอ็มทำ แต่ก็อันนี้ก็คือคิดไว้อยากทำนะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ทำหรือเปล่า เพราะว่าค่อนข้างยากเหมือนกัน อย่างสมมติว่าเราทำคลิปสอนคลิปนี้เป็นคู่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามีคนแบบว่า ถามกันเข้ามาเยอะมากว่ามีเปิดรับสอนไหมรับสอนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็อยากทำ ถ้าทำเนี่ยคือตั้งใจไว้ว่าจะเปิดเป็นคอร์สสอนนะคะ แล้วก็ให้แบบ ลูกค้าทำ แล้วถ้าเขามีสต็อกอยู่แล้วให้เขาขายได้เลย หรือพี่มีออเดอร์พี่ก็จะโยนลูกค้าให้เขาเลย ให้เขาส่งเลยอะไรเงี้ย ค่ะ ก็บอกว่าทำอะไรก็ตามค่ะ ให้มาจากหนึ่งคือความชอบของเราก่อน รักที่อยากจะทำมันนะคะ ตั้งใจทำกับมันจริงๆ ตั้งใจทำให้เต็มที่ แล้วก็ไม่กลัวว่าจะเฮ้ยมันจะผิดพลาดหรือล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ต้องกลัว ใครอยากทำอะไร ทุกคนมีไอเดียของตัวเองหมดนะคะ แต่จะทำออกมาได้ดีแค่ไหนขึ้นอยู่กับความตั้งใจแล้วก็ความพยายามของตัวเอง อยากให้ทุกคนแบบว่าลองดูว่าเราชอบอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลองมาทำดู อย่างพี่อ่ะกว่าจะได้ทำตรงเนี้ยค่ะ ก็เนี่ย ใช้เวลาไปทำอย่างอื่นมา 20 ปีแล้วเหมือนกัน ค่ะ ก็ตอนนี้มาทำตรงนี้ก็ 4 ปีแล้วโดยที่แบบว่าไม่เบื่อเลย เพราะพี่ทำด้วยความรักของมันจริงๆ รักในตัวสินค้าแล้วก็ชอบในการแบบ ประดิษฐ์อะไรต่างๆ ที่มันไม่เหมือนใครอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีความสุขที่ได้ทำ ก็ติดต่อพี่แอมนะคะได้ที่แฟนเพจนะคะ Ammfly Thank You Love You นะคะ อาจจะชื่อยาวนิดนึง แต่มันเป็นชื่อที่พี่แบบตั้งขึ้นโดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจ ไม่คิดว่าเพจจะโตขนาดนี้ คิดว่าเป็นเพจที่ตั้งขึ้นมาเพื่อขายอะไรก็ได้ที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แบบพอมันกลายมาเป็นแบรนด์ Ammfly ที่แบบว่าเฮ้ยคนชอบรองเท้าของเรา ก็เลยกลายเป็นแบบ ใช้ชื่อเนี้ยมีแต่คนถามว่าพี่แอมทำไมชื่อเพจยาวขนาดนี้อะไรเงี้ย Ammfly Thank You Love You อะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนลอง search คำว่ารองเท้าแตะ Ammfly ก็ได้ใน Google ก็จะขึ้นหาง่ายมากค่ะ ค่ะก็ขอฝากแบรนด์รองเท้า Ammfly ด้วยนะคะ มีใหม่ๆให้ดูให้ชมกันแบบ ตาลายเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเรามีมากกว่า1,000 แบบนะคะ ลองเลื่อนดูเพจที่เพจได้เลย ชื่อเพจอาจจะยาวนิดนึงนะคะ ชื่อเพจ Ammfly Thank You Love You นะคะ แต่ว่าพิมพ์แค่ชื่อแบรนด์รองเท้าก็ได้ เขียนว่ารองเท้าแตะแฮนด์เมดหรือว่ารองเท้าแตะ Ammfly อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะขึ้นแล้ว แค่นี้ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามชม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ